เกิดเป็นคนไทย เราทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยือนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีจัดตลาดนัดเกษตรอินทรีย์วิถีคนจันทร์รำลึก 100 วันงานของพ่อสานต่อมิรู้จบน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตและเป็นที่ยึดเหนี่ยวสร้างความสุขอย่างยั่งยืน เกิดอุบัติเหตุหนุ่มอายุประมาณ 25-30 ปีขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วก่อนเบรกจนรถเกิดเสียหลักพุ่งชนรถยนต์ที่วิ่งสวนทางมาพุ่งชนเข้าอย่างเต็มแรงทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต1รายติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันเสาร์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี จัดตลาดนัดเกษตรอินทรีย์วิถีคนจันทร์รำลึก 100 วันงานของพ่อสานต่อมิรู้จบ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิต และเป็นที่ยึดเหนี่ยวสร้างความสุขอย่างยั่งยืน ที่บริเวณตลาดเจริญสุข ถนนพระยาตัง อำเภอเมืองจันทบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย ได้จัดงานตลาดนัดเกษตรอินทรีย์วิถีคนจันทร์รำลึก 100 วัน งานของพ่อสานต่อมิรู้จบ เพื่อน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิต และเป็นที่ยึดเหนี่ยวในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมเกษตรกรและประชาชนให้พ้นจากหนี้สินและมีความสุขอย่างยั่งยืน โดยมีนายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานและเป็นสักขีพยาน การบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านระบบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนรวม ระหว่างจังหวัดจันทบุรีกับเครือข่ายเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนรวม เพื่อความร่วมมือและการพัฒนามาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในวงกว้างขึ้นโดยมีข้อกำหนดมาตรฐาน PGS จันทบุรี 17 ข้อ รวมทั้งการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างเรือนจำจังหวัดจันทบุรี กับสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี และศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด ที่จะขยายผลแนวทางเกษตรอินทรีย์ เศรษฐกิจพอเพียง ให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้โอกาสสร้างอาชีพแก่ผู้ต้องขังหลังพ้นโทษสำหรับตลาดนัดเกษตรอินทรีย์วิถีคนจันทร์รำลึก 100 วัน งานของพ่อสานต่อมิรู้จบ มีการจัดงานต่อเนื่องรวม 3 วัน ภายในงานมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร และผู้บริโภคมากมาย อาทิ การออกร้านจำหน่ายผลผลิตเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเกษตรกร การสาธิตอาชีพเสริมระยะสั้น ห้องเรียนผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ นิทรรศการจากภาคีเครือข่ายต้นแบบ ตลาดนัดสุขภาวะ ให้บริการเจาะโลหิตตรวจหาสารพิษตกค้างในเลือด ฟรี ตรวจสารเคมีตกค้างในผักผลไม้เป็นต้น มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบทุนพระราชทาน เพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ฐานะยากจนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จันทบุรี นายวิทูรัตน์ ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่มีฐานะยากจน ประสบปัญหาทางสังคมโดยครั้งนี้มีเด็กนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดจันทบุรีเข้ารับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จำนวน 4 ราย เป็นทุนพระราชทานต่อเนื่อง โอกาสนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีแต่มีฐานะยากจน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรีจำนวน 10 ราย และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีอีกจำนวน 10 ราย เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรี รักษาโรคสะเก็ดเงินค่ะ วันนี้เวลา 13 นาฬิกา เทศบาลเมืองท่าช้าง สโมสรโรตารี่จันทบูรณ์รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วย เปิดรักษาฟรีเฉพาะวันพฤหัสบดี เวลา 14 นาฬิกาที่ศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วม เทศบาลเมืองท่าช้าง ยาที่ใช้รักษาเป็นยาสมุนไพรแบบต้มอาบ การรักษาผู้ป่วยรายใหม่ต้องมารักษาด้วยตัวเองก่อนเพื่อดูแผลและทำความเข้าใจการรักษาอย่างถูกวิธี ผู้ป่วยต้องควบคุมอาหารที่รับประทานด้วย ไม่ควรทานอาหารทะเล ผลิตภัณฑ์จากทะเลทุกชนิด ของหมักดองทุกชนิด รวมทั้งไข่ ไม่สัมผัสและรับประทานอาหารหรือผลไม้ที่มีสารเคมีมากๆ ทานได้เฉพาะข้าว หมู ผักการปรุงอาหารใช้ซีอิ๊วขาว การดูแลตนเองไม่ควรเครียด นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ออกกำลังกายจะหายเป็นปกติเร็ว สำหรับเงินที่ผู้ป่วยได้บริจาคนั้น นายกเฉลิมพลจะนำไปสมทบทุน สร้างอาคารที่พักผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน และซื้อสมุนไพรมารักษาให้กับผู้ป่วย หากต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆ โทรติดต่อได้ที่ 039 471 477 095 198 3042 ในวันและเวลาราชการค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后，滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过的麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐเอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมี3ทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่2คือพ่อค้าคนกลางอันที่3คือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้นแล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน 3 ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี 5 วิธีการง่ายๆ คือ 1. เป้าหมายหลักเพื่อสังคม 2. เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ 3. กำไรต้องนำไปขยายผล 4. บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล 5. ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น 18 กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ 76 จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ 1 เริ่มจาก 5 จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็งนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ เกิดอุบัติเหตุหนุ่มอายุประมาณ 25-30 ปี ขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว ก่อนเบรกจนรถเกิดเสียหลักพุ่งชนรถยนต์ที่วิ่งสวนทางมา พุ่งชนเข้าอย่างเต็มแรงทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต1ราย เมื่อเวลา 7:50 น.ของวันที่ 21 มกราคม 2560 พันตำรวจโทเกิกศิลป์บูญเจริญ สารวัตรเวรสภ.เมืองจันทบุรี ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ บริเวณบ้านท่าม่วง หมู่ 2 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต1ราย หลังรับแจ้งจึงได้พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี และกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี เดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์อีซูซุสีดำ หมายเลขทะเบียนบใบไม้นหนู 80 จังหวัดพิจิตร สภาพมุมไฟตาด้านขวามีร่องรอยการถูกแรงชนพังเสียหาย โดยมีนายไวยพจน์อุกอาจ อายุ 53 ปี อยู่บ้านเลขที่ 55 หมู่ 13 ตำบลหนองปาไหน อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร คนขับรถยนต์กระบะคันดังกล่าว ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบใต้ท้องรถยนต์กระบะ พบรถจักรยานยนต์ Honda Dash สีม่วง ขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ซึ่งเป็นรถของผู้เสียชีวิต ถูกแรงชนพุ่งเข้าไปใต้ท้องรถยนต์ สภาพพังเสียหายทั้งคัน จากการตรวจสอบพลิกศพของเจ้าหน้าที่ พบบาดแผลบริเวณที่ศีรษะมีบาดแผลฉกรรจ์และขาซ้ายหักตรวจสอบภายในตัวไม่พบหลักฐานใดๆของผู้เสียชีวิตว่าเป็นใครพักอาศัยอยู่ที่ไหน จากการสอบสวนของพันตำรวจโทเกิกศิลป์บูญเจริญสารวัตรเวรได้มีการสอบสวนนายไวยพจน์อุกอาจซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถยนต์คันเกิดเหตุได้เล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าตนเองได้ขับรถยนต์คันเกิดเหตุมาจากตำบลพิ้วเพื่อมุ่งหน้าจะเข้าไปตัวเมืองจันทร์และเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถยนต์ไม่ทราบรุ่นที่ขับสวนกับตนเองได้เปิดไฟเลี้ยวกระทันหันก่อนจะขับเลี้ยวเข้าไปในซอยทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขับขี่สวนทางมาด้วยความเร็วนั้นตกใจและได้เบรกจนรถจักรยานยนต์เกิดเสียหลักก่อนจะพุ่งชนเข้ากับรถของตนซึ่งตนเองได้พยายามเบรกแต่ก็ไม่ทันจึงพุ่งชนเข้าอย่างเต็มแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวอย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบถามพยานสิ่งแวดล้อมที่เกิดเหตุก่อนจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตส่งต่อโรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยอีกครั้งก่อนจะได้มีการควบคุมตัวผู้ขับขี่รถยนต์คันเกิดเหตุดังกล่าวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เมืองจันทบุรีและจะให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายก่อนจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัท My Cable TV จำกัด ทางบริษัท My Cable TV จำกัด มีความต้องการรับสมัครช่างเทคนิคจำนวน 3 อัตรา คุณสมบัติ เพศชาย อายุไม่เกิน 30 ปี จบการศึกษา ปวช ปวส สาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ สามารถขับรถยนต์ได้ ถ้ามีประสบการณ์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเอง ที่บริษัท My Cable TV จำกัด ตั้งอยู่หลังบขส.จันทบุรี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 089-932-0127 หรือ 039-323-406 ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สุริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.